ไม่ดิต้องเอานับเป็นเวลา
แล้วแหละมา
นับเป็นปกติเลย
พร้อมไหมกายเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวกดเพลงใช่ไหม2 3เริ่ม
นับทีละ10ลูก
6 1 2 เยอะมากเลย
3 7 8 18 17 6 20
เอา 20 21
10 30 500
กาย
เท่าไหร่
กายไม่นับกายไม่นับ
ทำไมไม่นับเรา โอ้ยรวยค่ะรวยวันนี้รวยโอ้โห
รวยด้วยเหรียญบาทเนี่ยนะคะป๊าป๊า
อ่ะวันนี้นะคะสวัสดีก่อนสวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องเจ๊ไป
วันนี้นะคะจะมีเกมมาเล่นกันเป็นเกมเกี่ยวกับเหรียญบาทนี่แหละซึ่งเราจะแบ่งเกมทั้งหมดเป็น3เกมนะคะแบ่งทีมเป็นทีม
ผู้ชาย
ผู้ชายกดใครเชียร์กดเบอร์1ค่ะ
แล้วทีมผู้หญิงนะคะแม่แอนกับน้องเกรซใครเชียร์กดเบอร์2 ค่ะ
กดเบอร์ 2
อย่าไปกดเบอร์2ค่ะกดเบอร์
เบอร์
อย่าไปกดเบอร์อย่าไปกดเบอร์ 1กดเบอร์2 ค่ะเบอร์
1 เบอร์ 1 เบอร์ 1 เบอร์1 เบอร์ 1อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน3ยกอย่างที่บอกเกมแรกนะคะเราจะมาตั้งเหรียญกันแข่งกันตั้งเหรียญใครได้สูงมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเวลา1นาทีโอเคไหม
ตั้งเหรียญ ป๊าป๊าค่ะ
ว่าไง
มีคำถามค่ะตั้งแบบนี้
ไม่ใช่ค่ะ
หรือว่าแบบนี้คะ
ตั้งเป็น tower
ถ้าตั้งแบบนี้ตายค่ะมันจะสูงยังไงล่ะคะตั้งก็คือตั้งแบบเรียงแบบกลมๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ
แบบนี้ค่ะ พร้อมแล้ว
ทีมผู้ชายเราพร้อมยัง
เฮ้ยเป็นตั้งเดียวกันใช่ไหม
ตั้งเดียวตั้งเดียว
ตั้งเดียวกันนะคือผู้ชายหนึ่งตั้งผู้หญิงหนึ่ง
โอเคนะตึกเดียวกัน
มาถ้างั้นอ่ะเราทำกันคนละตั้งก่อนเสร็จแล้วค่อยเอามารวมกัน
ตั้ง อันนี้ก่อน
เฮ้ยอะไรมีกระซิบกระซาบ ไม่รู้อะกระซิบปะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหมเดี๋ยวเอามือถือมาจับเวลาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเริ่ม ตอนนี้นะคะยกที่1จะเริ่มแล้วตั้งเหรียญให้สูงที่สุดภายในเวลา1นาทีพร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
เริ่มได้ เร็วเร็วเร็วไกล
ตั้งไปแล้ว
เร็วเร็วดิอย่ามัวแต่มันนี้
ให้มามาตั้ง เฮ้ย
เฮ้ยเกสชนหมามาทำไมเนี่ย ชนกันเองเนี่ย
เอา โดนมามาโมโหเองนะ
กายต้องตั้งให้มันไอ้นี่นะลูกให้มันไอ้นี่หน่อยนะระวังชนระวังชน
โอ้สูง
เหลือเวลา20วินาทีกายจะชนตัวเองนะลูก
เกสอย่าไปแกล้งคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อน
ตังดังดัง
2 1เฮ้ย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 ฟาวอ่ะฟาว
เอาออกก็ได้
ฟาวอ่ะ
เอาออกก็ได้เนี่ย
แล้วกายทำไมทำพังล่ะลูกฮะ
มันหนักเกินอ่ะ
เย้
ไม่มายังเหลือ
ไม่ต้องดูว่าใคร
ชนะ
ชนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเที ยบ
อยากดูภาพ replay จริงเลยอ่ะนาทีแรกนาทีที่สั่งหยุดแล้วอ่ะฮะ
มาม้าสูงกว่าชัวร์
แถมอ่ะแถมที่สูงกว่า
เอาออกมาแล้วเมื่อ
เมื่อกี้มองแล้ว
ใครดูภาพทันบ้างใครดูภาพทันบ้างปรับแพ้เปล่าเปล่า
เมื่อกี้มองแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาใหม่ดีกว่าไหม
ได้
ฮะ
โหคนแพ้แล้วผ่านคนแพ้แล้วผ่านถอย
เอางี้ถ้าหนึ่งถ้ามันดังปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดใครวางอีกนะถือว่าแพ้เลยนะโอเคไหมเอานะเข้าใจป่ะถ้าใครปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดแล้วยังไม่แถมนะถือว่าทีมนั้นแพ้เลยนะ หลังจากทีมผู้หญิงโกงไปในยกที่แล้วนะคะ
ไม่ได้โกง
เราก็เลยจะต้องมา แข่งขันกันใหม่
นี่แพ้แล้วผ่าน
คราวนี้นะใครนะดันปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดแล้วยังแถมนะปรับแพ้เลยนะโอเคไหมเริ่มได้อ้าว1
ได้
นาที
ตังค์ให้ได้
ตั้งตรงนี้ดิลูกตั้งตรงนี้พยายามอย่าให้มันโยกเยกนะลูก
ป๊าป๊า
ตั้งเร็วๆโอ้ย
กายมามาใกล้เป่าอ่ะ
กายอย่าขี้โกงคนอื่นเขาเป่าแรงๆกว่านี้สิ
ไอคีโก ฉันจะปรับเธอแพ้เกสไม่ต้องเอาเยอะ
บายบาย อุ้ย
เอากายเลี้ยงมาให้ป๊าป๊าเอาแล้วเทออกทำไมล่ะครับนะเอาไว้ป๊าป๊าเอาไว้ให้ป๊าป๊าดู9 8 7เร็วๆกายมีเท่าไหร่เอามาให้ป๊าป๊าเร็วเอามาให้ป๊าป๊าเร็วป๊าป๊าเร็ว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  เอาปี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 ปล่อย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 เอ้ เอ้ กาย เย้
ไม่น่าเติมเลย
ยกที่หนึ่งทีมผู้ชายเป็นฝ่ายชนะ
เย้
เย้
นี่ นิสัย
ใสสะอาดใสสะอาด หลังจากยกแรกทีมผู้ชายเราได้1คะแนนแล้วนะคะ
อืม
ยกที่2เราจะมาเล่นเกมนับเหรียญค่ะ
นับยังไงคะ
เราจะให้นับนะคะ200เหรียญซึ่งจับเวลาทีมผู้หญิงจะได้เริ่มก่อนต้องใช้เวลาให้เร็วที่สุดและต้องให้แม่นยำที่สุดถ้าไม่แม่นยำถือว่า ไม่มีคะแนนเลยโอเคไหมพร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อมนะจับเวลาเริ่ม ถ้าเสร็จแล้วบอกนะ28 29 60 80 25 50 50 20ก็โยโฮโห25 59 60
จะอยู่หูจีบกับปูย
เอา50เกตลืมเจ็บจับ
8,000
จะลืมงง มีงงอ่ะ
นี่100 บาทละแกนับเร็วๆคนละ50คนละคู่ละคนละ25คู่
100 บาท 2 4 5 8 9 6 6 5 8 9 10 20 11 13 12 20 23 3
6 8 9 8 8 8 9 8 4 1 8 5 13 11 15 5 8 4 13 14 18 8 7 1 22
6 15 20นะ 9 9 19 เอา มันจะได้
10 26
เอาเท่าไหร่แล้วลืมงงเอาลืมงง
28 30 30 บาท เดี๋ยวมานับเองหยุด
1 3 4 5 8 9 20 19 26 5
พอแล้วหยุดหยุด
หยุด
ป๊าป๊าขี้โกงอ่ะ
แถมให้3วิทำเวลาไปได้นะ1นาที30วิแต่ว่าเมื่อกี้ กดช้าไปหน่อย2วินาทีก็เหลือเป็น1 นาที
1 นาที 28 วิ
22 28วิเดี๋ยวกรรมการจะเช็คก่อนว่าเหรียญน่ะครบตามจริงไหม
เดี๋ยวอีกรรมการนี่แหละตัวดี ตากล้องมานับดิ
อ่ะเดี๋ยวเช็คความเรียบร้อยก่อนนะ ตอนนี้นะฮะกำลังถึงกองสุดท้ายนะคะ
เดิน
ว่าจะได้เงินเท่าไหร่
เกตอะผิดเพราะเกตมามานับ
ถ้านับแล้วไม่แม่นยำนะฮะก็จะถูกตัด
เกินหรือลดบาท
1 วินาทีต่อ1บาทนะฮะ
เกิน เกินหรือ
มาได้เท่าไหร่
เกิน 2 บาท
เหลือสอง
เกิน2บาทกลายเป็นแม่แอน 1นาที 30วินาที
1 นาที 28ดิเมื่อกี้บอก 28
เอา28 ไง28บวกอีก2ไงเป็น30พอดีโอเคไหม
1 นาที30 วินาที
โอเค
เกิน2 บาท
นี่เราจะทลายแล้วนะโอเคไหมมาทลายทิ้งทีนี้จะถึงตาผู้ชายแล้ว เวลาตรงนี้จะตั้งไว้ที่1นาที30วิซึ่งถ้าเรานับเสร็จก่อนนะเราจะเสร็จก่อนที่เวลามันจะติ๊งติ๊งติ๊งแบบว่าเราชนะเข้าใจป่ะ
ไม่ป้าไม่ประเมินความถูกต้องเลยเหรอ ไม่ดิต้องเอานับเป็นเวลาปกติเหมือนกันแล้วก็ไปหักลบดิ
เอาเหรอเหมือนกันเหรอ แล้วแหละมา
นับเป็นปกติเลย
พร้อมไหมกาย
เดี๋ยวกดเพจใช่ไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวของเรานะ ใส่ในถุงนะจะได้ไม่งง จะยากป่ะเนี่ย นะ
นี่ไปอย่างงี้ไปเลย
อันนี้เดี๋ยวกดเพจนี้ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวมาบอกแล้วหยุดเอามือวางไว้ก่อน
ถูกจัง
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3เริ่ม
นับทีละ 10
ไอ้ 6 1 2 7 10 12 14 16 9 10 100
7 8 4 1 3 2 10 20 50 20 16 17 17 17 7 18 17 6 20
1 20 50 60 25 โอ้ยโอ้ย 180โอ้ยเยอะมากเลย เอา 20 21
20 30 500 100 300
กายนับถูกป่าวะ กาย
20 30
กายเท่าไหร่
ไม่นับกายไม่นับ
กายทำไมไม่นับเล่าลูก
เอาไปเอาไปเร็วเร็ว
ไม่ได้เต่าไม่ได้เต่าไม่ได้
36
นับดิลูกนับมันกลวยเลยไม่ได้นะ
5 3 7 8 3 5 5 5 5 5 1
7 8 12 20 24 30 69 70
รู้แล้ว
อันนี้ 9 20 20 30 10 20 22
เกมนี้ยอมแล้วดูแล้วไม่มีแวว
1 นาที
เดี๋ยว
7 วิ
ยอมแพ้ไปละแต่ถามก่อนหนูคิดอะไรอยู่วะนาทีที่หนูโกยเข้าถุงเนี่ย เขาต้องนับให้ได้200ลูกแล้วหนูโกยเข้าไปอ่ะแล้วเมื่อกี้หนูโกยเข้าไปมันจะได้ยังไงอ่ะ
24 แล้ว 24แล้ว
14แล้วดูเลย เกมนี้ยอมไปยกผู้หญิงแล้ว
เรา
สุดท้ายเกมที่2 ยกนี้
แบบนึงน้ำตาไหล
ยกนี้ทีมที่2ผู้หญิงได้คะแนนไปค่ะ
เย้
หลังนับไม่ดีดิ เดี๋ยวมาชมยกที่ 3กัน
ขำกายกายหยิบใส่ถุงใส่ถุงใหญ่เลย
โอ้ยตายแล้ว
อ่ะก็เกมที่3นะคะ
จะมีเหรียญอย่างนี้ค่ะที่เป็นกากบาทไว้นะมีทั้งหมด 5เหรียญซึ่งทั้งสองทีมจะต้องหานะซึ่งจะใส่ไว้ในถุงนี้แล้วนะ5เหรียญ
แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาเป็นหลัก
นี่เดี๋ยวเราจะโกย
เฮ้ยแอบเหรอโอเค
เฮ้ย ไม่มีสะบัดสะบัดออก
ตอนนี้นะคะเหรียญมันอยู่ในนี้แล้ว
ปาคว่ำไปคว่ำมา
เดี๋ยวมี 5เหรียญนะคะแต่ละทีมจะต้องหาเหรียญทั้งหมดนี้ใครได้เยอะกว่ากันคนนั้นชนะได้คะแนนเป็น
หยิบออกมา
สุดท้ายที่จะตัดสินกันไปโอเคไหมพร้อมไหม
อ๋อฮะ
พร้อม
คะแนนสุดท้ายใครจะได้ไป
โว้
โอ้โหเฮ้ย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  เจอบ้างไหม
โอ๊ย
โอ้ย
หมึกมันจางหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เจอ
มันมีความไหมนะ
มันตกหรือเปล่ามามาหนูลงไปหาที่พื้นให้นะ
ไหน โอ้ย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 
อ้าว
อ้าวเจอไหม
ตาย
เจอไหม
อันนี้
ไก่คุยดิน คุยดินแต่ว่าตอนนี้ทีมผู้ชายมีในมือ3เหรียญแล้ว
เอาสามแล้วเหรอ
จากนั้นอ่ะยังไงเราก็ชนะนี่อ่ะโอเคไม่ต้องหาละพอทีมผู้หญิงหาได้สักเหรียญไหมคะ
ได้1 เหรียญ
ได้1เหรียญเหรออ่ะผู้ชายได้ตอนนี้ทีมผู้ชายมี3เหรียญแล้ว
อันนี้1คือยังไงก็แพ้อยู่ดีเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็ถือว่า
นะ ใช่เพราะว่ามี 5 เหรียญแต่ว่าทีมผู้ชายเป็นชนะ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 
มาดูหน่อยดิขี้โกงหรือเปล่า
ที่โกงอะไรล่ะไปไหนแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวนั่งดีๆ
แม่ มันอยู่นี่
มีอ่ะเมื่อกี้เอาลงไปแล้วนั่นแหละอ่ะ นั่งลงนั่งลงอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องดราม่านะคะเมื่อกี้เราใช้ปากกาแบบที่ลบออกได้ตอนนี้คือมันลบออกเรียบร้อยแล้วนะ
นะคะ ค่ะต่อไปนี้ก็คือบทลงโทษสำหรับคนชนะค่ะ
ไม่บอกแต่แรกว่ามีบทลงโทษ
มีผู้แพ้จะต้องตกเป็นทาสสำหรับคนชนะ1วัน
เจ๊
ตกเป็นทาส
เลี้ยงนายแอะเต้ยไม่ใช่
หัวเราะเยอะไปหน่อยถึงกับไอ เป็นไงคะสำลักความแพ้เหรอคะ
ไม่เจ็บคอเลย
สำลักความแพ้เหรอ
เจ๊เลี้ยงอาหารกายหนึ่งวัน
อ่ะ
เลี้ยงอาหารสบายมากมารวย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่ทีมผู้แพ้นะคะตกเป็นทาส คนผู้ชนะ1วันนะคะอีกทีหนึ่งอ่ะวันนี้หวังว่า
ถ้าใครนะคะอยากให้เป็นทาสทำอะไรให้ฝ่ายชนะหรือคือฝ่ายพ่ออินกับน้องกายนะคะก็สามารถ
จะให้สั่งงานอะไรนะครับเม้นบอกนะคะ
คอมเมนต์บอกมาได้นะ
แล้วถ้าใครคิดว่าสนุกหรืออยากให้เราเล่นเกมอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะทีมผู้ชนะเย้
เย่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 
เย้ เย้
เย่
เย้
เย่ไม่ใช่เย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 ่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย